สวัสดีค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์กับ สี่สิบ รายชื่อ ผู้หญิงไว้ใช้สำหรับตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อ เมื่อเปลี่ยนแล้วก็จะมีผลถึงความสุขความร่ำรวยรุ่งเรืองค่ะ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายชื่อใหม่ๆกันนะคะ เชิญชมค่ะ หัสพร กมลานันท์ ปภาพิศรา อัจฉริยสา ชนการ พริษฐภา อรพัสยา เปรมาวรินทร์ อนันตยา บุรัสกร พีรยากร ภัคคทีมา คิรินชา คัมภีรดา อิสราพร อาริยา อัครนาถ อริยดา นภีพัฒน์ กัญญปวี ธันวรินทร์ ชัญญาวี นชาริยา วรัชยาดา สาริฐา ธัญรัตน์ เศรษฐินี ปนัสยนันท์ อัยยาพัฒน์ จิตทมณี พรัสนันท์ รัตถิตาภักดิ์ กัลพัฒสอน ปรัชญารี อรธิรา ปานรดา สรุติยา เอมธิดา ภัคคเนตร ภักนารา ค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์และกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นแรงใจกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ